Jackson Wang มาทุกคน บัตรเหลือไหม ยังไง คิวว่างไหม รับงานหรือยัง ยังไม่ได้จอง
คุณเอาฝั่งแมนยูป่ะ
วิไม่เอา ฝั่งลิเวอร์พูลดิ ฝั่งแมนยูไปนั่งเหงาดิคนน้อย คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำพูด หรือการกระทำที่ไม่สุภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ อย่ามาดราม่าที่หลังนะจ๊ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ตั้ม Warawut Channel วันนี้มีคนปรบมือมาด้วย ภาพบรรยากาศแบบนี้แน่นอนแหละครับ มันเกิดเรื่องเกิดราว อันใหญ่โตขึ้น ก่อนหน้านี้ครับ เขามีการประกาศออกมาว่าจะมีศึกวันแดงเดือด in Thailand ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก็คือลิเวอร์พูลปะทะแมนยู ตัวผมเองเนี่ยเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลอยู่แล้ว แต่ก็มีความคิดว่าบัตรอะแพง ซื้อไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจไปแล้วว่า จะไม่ดู แต่เมื่อวานนี้ความพีคเกิดขึ้น เขาประกาศว่า Jackson Wang มาทุกคน โอ้โห ทีนี้ครับ คิดใหม่ พอ Jackson Wang มาต้องแล้ว เท่ากับเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลและเราเป็นเมนแจ็คสันด้วย ทำไงดี บัตรเหลือไหม ยังไง คิวว่างไหม รับงานหรือยัง ยังไม่ได้จองอะไรเลย ก็คือวันนี้ก็เตรียมที่จะ มาทำการเขาเรียกว่า booking เพื่อที่จะได้เข้าไปดูในศึกวันแดงเดือด แล้วก็ได้ไปดูของ Jackson Wang ในครั้งนี้ อันดับต่อไปลองไปที่ไทยทิกเก็ตก่อน เพื่อดูบัตรว่ามันยังเหลือไหม ไปเราไปดูบัตรกัน
คุณมี budget เท่าไหร่ เออ
ไม่ถึงหมื่นได้ไหม
นี่ไง นี่ไงว่าง
หมื่นอันไหน
ติดริมสนามเลยเนี่ย เนี่ย เน่ สองหมื่นสองพันยี่สิบบาท
ยังมีว่างอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไปดูสองคน สี่หมื่นสี่
ไปต่อหรือสิพ่อสำนีเว้ามาติ
แต่อันนี้คือแบบอยู่แบบ แบบหลังโกตรงนี้เลยนะ
สี่หมื่นสี่แต่จะไม่เห็นหน้าแจ็คสันนะดิแจ็คสันเวลาเขาโชว์เขาโชว์ตรงเนี้ย
แล้ว แล้ว ใช่ใช่ใช่ คุณต้องแบบฝั่งนี้สองหมื่นห้า
แจ็คสันเวลาโชว์เขาโชว์ตรงกลางอะ
แต่
เราควรจะได้นั่งสีแดงอะยังสีแดงนะว่างไหม
สีแดงเหรอ
สองหมื่นอะ
เออ สองหมื่น เอาเขาไม่เปิดขายว่ะ
ทำไมสีแดงถึงไม่เปิดขายอะ
อืม คือโซนใกล้ๆเลยอะ ไม่เปิดขายแล้ว
สีม่วงไม่ work สีส้มเจ็ดพัน
สีส้มเหรอ สีส้มเจ็ดพัน คุณเอาฝั่งแมนยูป่ะ
วิไม่เอา ฝั่งลิเวอร์พูลดิ ฝั่งแมนยูไปนั่งเหงาดิคนน้อย
อุ้ย อ้าวแต่ฝั่งแมนยูเต็มเอียดเลยนะเนี่ย
ไม่จะไปเต็มอะไรฝั่งแมนยูเขาไปดูแจ็คสันเปล่า
เนี่ยเนี่ย แน่นแน่น
ผมดูแจ็คสันตอนคอนเสิร์ตเขายกโกออกไหมวะ
ไม่ยกหรอก บ้าเหรอ
ไม่หรอ ถ้าโกไม่ยกนั่งสองหมื่นสองไม่คุ้ม
ขึ้นไฮดรอลิกตรงกลางคือจากกลางสนามฟุตบอลเนาะ
ใช่เขาจัด stage เลย
พูดพูดเล่น
เฮ้ย ไม่เคยดูงานช่องสามเหรอ
ไม่เคยดูอ่ะ
โอ้โห
พอดีเป็นคนช่องวัน
เดี๋ยวตอนแรกผมกะว่าเออเดี๋ยวผมค่อยหาโอกาสไปเที่ยว
มาร์คต้วนยังซื้อได้เลย
มาร์คต้วน ห้าพันเก้า และเล่นเต็มคอนเสิร์ต
แต่นี่คุณได้ดูลิเวอร์พูลแมนยูนะ คุณไม่ต้องบินไปถึงอังกฤษ
ผมว่าเฉยๆไม่ค่อยอยากดูได้มาสองแชมป์แล้วไงนัดนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วไงแล้วเตะกับแมนยูอ่ะโหเตะกับอะไรก็ได้
แต่ก็ชวดหลายแชมป์เหมือนกันนะ
สองแชมป์ได้สองแชมป์ก็ครึ่งครึ่งโทรถามหมวยก่อนอันดับแรก
คนแรกเลยเป็นผู้ตัดสินใจ ใหญ่สุดแล้ว
มันสามารถเป็นเก้าอี้ตัวเดียวแล้วนั่งคนละครึ่งได้ไหม
นี่ไงก็บอกว่าเนี่ยซื้อบัตรวีลแชร์
ฮัลโหลอ้วนถามก่อนว่าบัตรสองหมื่นดูไหม
ไม่ดูเชียร์ทีมหวังแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะเขาไม่ได้เชียร์ทีมลิเวอร์พูลหรือทีมแมนยูอ่ะ
โชว์ชั่วโมงหนึ่ง
งั้นก็คุ้มสำหรับค่างั้นค่านั่งสองหมื่นเองไปนั่งเจ็ดพันไหมล่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆอ่ะเราซื้อบัตรตั๋วคอนเสิร์ตไปเอ็งว่าแจ็คสันมาแค่โชว์หนึ่งชั่วโมงเนี้ยกลับเหรอ
ล้ำลึกแม่งชาญฉลาดจริงเลย
กูบอกแล้วให้เรียนหนังสือให้เรียนหนังสือไม่เรียน
เออว่าโอเค ถ้าค่าซื้อค่าอาจจะดูราคาอื่น
เจ็ดพันเนาะ
เออ
ถ้าไม่อยากทิ้งเองไงก็กลัวเองนะ
ขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
งั้นเองก็ออกตังค์เอง คนละเจ็ดพันนะไม่เยอะนี่
อ่าแต่ตอนมาร์กอะค่าซื้อตั๋วให้เองนะเว้ยเองจำได้หรือเปล่า ตอนมาร์กอะ
มันยากลำบากนะคนเป็น อากาเซ่มันยากเหมือนกันนะ ชีวิตไม่ได้ง่ายนะอะ
ชีวิตไม่ได้ง่ายนะอะ ชีวิตไม่ได้ง่ายนะอะ
เนี่ยคนดูเขาเลยรู้เลย ผมบอกเลยนะตอนนี้ผมสับสนว่าผมจะยังไงดี ผมก็รอลุ้นว่าเออจะเพื่อคือความคุ้มอ่ะมันคุ้มไหมก่อนแจ็คสันเล่นชั่วโมงนึงแต่ถ้า จบงานนี้แล้วแจ็คสันมีคอนเสิร์ต ขึ้นมาล่ะ กับที่เมืองไทยหรือ meeting อะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปเสียอีกถ้าตรงเนี้ยเราเสียสี่หมื่นใช่ไหมสองคนแล้วต้องไปเสียเพิ่มอีกเหรอก็เป็นหกเจ็ดหมื่นเนี้ย มันก็ไม่คุ้มหรือเปล่าหรือถ้าไปดู ก็ดูบัตรราคาถูกเพื่อเอาแบบให้ได้ซึมซับบรรยากาศให้ได้เห็นให้ได้มา แต่มันก็
คิดไม่ตก อยากตายคิดไม่ตก อยาก
ทุกคนครับ หลังจากที่วันนั้นเนี่ยเราได้มีการดูบัตรดูหาที่นั่ง และก็ตัดสินใจกันอยู่ว่าจะไปดีไม่ไปดี เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆหนึ่งบัตร สองหมื่นห้าพัน ที่ว่าแบบแพงสุดเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเต็มหมดแล้ว แล้วมันก็ไม่มีที่ที่มันแบบมันดีอะเนาะ แล้วถ้าขึ้นไป เจ็ดพัน หรืออะไรเงี้ยมันก็แทบจะมองไม่เห็นแล้ว แล้วแจ็คสันก็อาจจะมาน้อยด้วยหรืออะไรด้วยอย่างเงี้ยนะ เสร็จปั๊บอีกไม่กี่วันผ่านมาครับ มันมี ประเด็นว่า อ๋อ จริงๆแล้วมี มีการที่เหมาบัตรไป ไปขายต่อกับทางออนไลน์ กับแม่ค้าท่านหนึ่งอะว่ากันไปนะฮะ ก็เลยโดยโดยโดยสรุปแล้วผมคิดว่าวันที่ สิบสอง ที่แดงเดือดผมน่าจะไม่ได้ไปดู อืม เพราะ ไม่รู้ feel ผมไม่อยากไปดู มันเกิดเรื่องหลายความรู้สึกไม่อยากสนับสนุนอะไรแบบนี้ด้วยมั้ง แล้วก็ มันมันเสียความตั้งใจนะวันที่เรากดบัตร ทำไมทุกที่มันเต็มเราก็แบบโหพยายามหาพยายามหาพอเรามารู้ที่หลังอีกทีมัน มันเป็น เรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากดูอืมคือวันที่ผมถ่ายเนี่ยมัน มันอาจจะไปออนหลังวันที่เจ็ดซึ่งวันที่เจ็ดเนี่ยแจ็คสันจะบินมาที่สุวรรณภูมิผมก็เลยคิดว่าถ้าผมไม่ได้ไปดูเขา ในวันที่สิบสองผมจะไปรับเขาที่สนามบินไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอันเนี้ยก็ต้องรอติดตามแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปรับเขา นี่คือผมได้เจอแจ็คสันแน่ๆไหมวะ <laughs> คนอาจจะเยอะไม่รู้ นะครับทีนี้เนี่ย ผมก็เลย คิดว่าอยากไปดูคอนเสิร์ตอื่นๆของ ก็อต เซเว่น ด้วยเหมือนกันอันหนึ่งที่ผมรู้สึกอยากไปดูแล้วก็ มันอาจจะมีช่วงแก็บว่างพอดี ช่วงเย็น เป็น คอนเสิร์ตของ แป๊บนึงนะฮะเป็นคอนเสิร์ตของยองแจ ซึ่งผมจะเปิดนี้ให้ดูทุกคน
ใจยงเจก็ได้แค่เนี้ย
เขาพูดประมาณว่า
เอา
จะจะไม่มาจริงๆหรอจะไม่มาหากันจริงๆหรอก็คือว่า บัตรอะของยองแจขาย ก็พูดตรงว่าอาจจะขายได้ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะมากเพราะว่า ตอนนี้ ก็อต เซเว่น มาไทยหลายคน แล้วมาแยกไม่ได้มัดรวมกันมา อันนี้เข้าใจมากแต่ผมอยากไปดูผมอยากไป support เขาผมอยากไปกรี๊ดอยากไปเอ้ย ให้เขาในวันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอน ผมจะไปดูยองแจ ผมขอปิดคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ วันแดงเดือดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการดูฟุตบอลแล้วก็ได้ดูแจ็คสันนะครับผมไม่ได้ไปดูก็เดี๋ยวจะตามดูตามเพจตามอะไรอย่างนี้แล้วกันส่วนอากาเซ่นะครับอยากจะไปสนุกด้วยกันไปจอยกันไปเจอกันที่คอนเสิร์ตของยองแจนะครับหรือไม่ก็เจอกันอุ้ยวันที่เจ็ดผม on แปดไม่ได้ หรือหลายคนอาจจะได้เจอผมที่สนามบินสุวรรณภูมิผมจะไปรับแจ็คสันนะครับโอเควันนี้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้แดงเดือดปุดๆแล้วกันนะ